สวัสดีค่ะ เช้านี้เมนูทำบุญของแม่อ้อยนะคะ ก็คือผัดบรอกโคลีใส่กุ้งนะคะ เป็นเมนูทำกันง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ แม่อ้อยนำไปตัดหัวแล้วก็ปอกเปลือกผ่าหลังเรียบร้อยค่ะ เอาเส้นดำออก ตัวนี้จะเป็นกระเทียมสับค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีสองหัวนะคะ วิธีเตรียมบรอกโคลีก็คือตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วก็นำบรอกโคลีไปลวกค่ะ ไม่ต้องลวกให้เละนะคะ เอาแบบว่าเขาเปลี่ยนสีนิดหน่อยค่ะ เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วมาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ แบบน้ำเย็นๆเลยนะคะ เขาก็จะออกมาสวยแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ เออ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ เสร็จตามด้วยตัวนี้ค่ะ กระเทียมสับนะคะ เราผัดกระเทียมจนหอมแล้วค่ะ ทีนี้เรานำกุ้งลงไปเลยค่ะโอเค เราจะไม่ผัดกุ้งจนสุกนะคะ เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ เพราะถ้าผัดให้กุ้งเขาสุกเนี่ยมันจะแข็งเกินไปนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อน ตามด้วยผงปรุงรสปลายช้อนนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ทีนี้เรานำบรอกโคลีลงไปเลยค่ะแค่นี้เองค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ น่ากินไหมคะเนี่ย เวลาที่เราเตรียมบรอกโคลีแบบว่าไปลวกก่อนเนี่ย ค่อยนำมาผัดเนี่ย เห็นไหมคะ ว่าเขาจะคงความสวยเขียวเรียบร้อยนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ